รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 นางสาวยุภาพรวงละครครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเหล่าบัวบาน 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิตสกร.ระดับตำบลเหล่าบัวบานส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เพจสกร.และส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน2หมู่บ้าน คือบ้านเหล่าใหม่หมู่ที่3และบ้านหนองล่ามหมู่ที่6 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจัดกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำกิฟแฟนซีจำนวน3ชั่วโมงณบ้านหนองล่ามหมู่ที่6 โดยมีนางจตุพรยอดเพชรเป็นวิทยากรในวันที่1กรกฎาคม พ.ศ. 2568 วิชาการต่อเล็บเจลจำนวน3ชั่วโมงณบ้านดอนโพหมู่ที่5โดยมีนายสหรัฐพรหมขอนยางเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันที่1กรกฎาคม พ.ศ. 2568 การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการเรียนรู้การทำจุลินทรีย์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณสกร.ระดับอำเภอเชียงยืน ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเข้าร่วมโครงการสกร.ระดับอำเภอเชียงยืน ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในการเรียนรู้โรคภัยใกล้ตัว ณ สกร.ระดับอำเภอเชียงยืนในวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เข้าร่วมโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชนณบ้านแบกหมู่ที่ 8 ตำบลนาทอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษาม.ต้นในวันพุธ ระดับม.ปลายในวันพฤหัสบดี จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะวิชาการและเลือกหัวข้อในการทำโครงงาน เช่นการทำดอกไม้จากเส้นใยใบตะโกของระดับม.ปลาย การทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนที่ 1/2568 ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ EGP ของสกร.ระดับอำเภอเชียงยืน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ